ค่ะชื่อโปเซียนนะคะก็เป็นเพื่อนตองวอรินค่ะ
สวัสดีครั บ วอรินครับ
วอรินวันนี้คือโปเซียนก็จะมาเล่าเรื่องผีให้วอรินฟัง
นี่คนดูขำอยู่ใช่ไหมรู้ว่าขำนะเมื่อกี้
<laughs> ไม่เรื่องผีเราต้องไม่ขำสิ
<laughs>
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่ากันเลยละกันก็คือตอนนั้นน่ะ
เออ เออ
คือฉันน่ะก็แบบว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบชอบทำบุญปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้แล้วทีเนี้ยช่วงนั้นก็น่าจะอายุ21
อืม
22เนี่ยแหละก็
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีงานวัดงานบุญอะไรเงี้ยค่ะที่แบบต้องใช้คนเยอะๆอะไรเงี้ยฉันก็จะไปนอนกุฏิคนเดียวที่นั่นแล้วทีนี้จำได้ว่าตอนนั้นอ่ะก็ไปปฏิบัติธรรมน่าจะหลายวันแหละแล้วทีเนี้ยมีเหตุที่แบบต้องกลับบ้านเพื่อไปเอาของ
อืม อืม
แล้วจะได้มานอนวัดต่อไง เออก็ตอนนั้นก็ช่วงโพเพแล้วแบบ5-6 โมงเย็นก็แบบขับมอไซค์กลับบ้านแล้วขากลับเลยก็คือผ่านคือ location อะตรงนั้นอะมันจะเป็นสามแยกค่ะ ก็คือตอนนั้นก็คือแบบถ้าแยกไปตรงเนี้ยมันจะเป็นสามแยกนี้ใช่ปะถ้าตรงไปอะก็จะเป็น เป็นเรียกว่าอะไรเป็นไฟแดงแต่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายอ่ะก็จะเป็นทางที่ไปวัดเราแล้วตรงนั้นมันคือหน้าวัดอีกวัดหนึ่งก็คนละวัดที่เรานอนอ่ะแล้วทีเนี้ยช่วงนั้นก็น่าจะ5-6 โมงเย็นเราก็ขับมอไซค์มา
อืม
เออเวลาก็โพเพแล้วแบบบรรยากาศก็มืดๆครึมๆนิดนึงตรงนั้นก็ไม่ค่อยมีไฟด้วยอ่ะแล้วทีเนี้ยเราก็ขับมา คือผ่านเฉียดหน้าวัดและทีเนี้ยตรงหน้าวัดอ่ะมันดันเป็นสามแยกพอดีใช่ อ่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยจังหวะที่เราผ่านตรงสามแยกนั้นเลยเว้ยแก คือเราอ่ะก็ขับมอเตอร์ไซค์ไงแอะแต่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 มึงห้ามหัวเราะ อะกูก็ขับมอเตอร์ไซค์อย่างงี้ใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันก็มีแบบว่าคือจังหวะนั้นอะปกติเราก็ต้องแบบดู กระจกหลังเพื่อที่จะแบบดูว่าข้างหลังเป็นไงบ้างเจออะไรไหมอะไรอย่างงี้เป็นปกติอยู่แล้วตาฉันก็เหลือบไปดูกระจกหลังเว้ยแล้วทีเนี้ยปรากฏว่าฉันเห็น
อ่า
เงา ดำดำมืดมืดอะยืนอยู่อย่างนี้ ยืนอยู่อย่างนี้เลยกลางถนนเลยเออแบบเนี้ยอะ
เป็นเงา แล้วเงามันมีรูปร่างไงไหม
ก็รูปร่างเหมือนฉันเนี่ยแหละตอนเนี้ยฉันยืนอยู่เนี้ย
แล้วมีผมเหรอ
อ๋อก็คือเห็นเป็นผมมัดเว้ยแล้วก็หน้าเป็นสีครีมครีมแล้วก็แบบไม่มีหน้าเว้ยคือฉันน่ะเห็นผ่านกระจกหลังนะเว้ยเออ
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยคือยืนอย่างเงี้ยเห็นชัดมากแต่ว่าหน้าเป็นสีครีม แล้วก็รวบผมไปข้างหลังแบบยืนอย่างนี้เลย เออ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์ไปข้างหน้าใช่ปะแกนึกออกปะแบบสมมุติเรามองเงาในกระจกด้านข้างอ่ะมันก็จะแบบว่า
อ่า อืม
เงาคนยืนอะมันก็คือเล็กลงเล็กลงเล็กลงไปตามระยะทางที่เราขับไปข้างหน้านึกออกปะ
อ่า อ่า
มันก็ดูแบบเรียวมากดูเล็กลงอันหนึ่งว่าเฮ้ยเมื่อกี้ฉันชนอะไรหรือเปล่าชนคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่มีเว้ยมันเป็นเงาปริศนาที่แบบเฮ้ยเราก็ดูตามทางมาเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยคนมันดูแบบรูปร่างเล็กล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 งค่ะ
อ่า แล้วตอนนั้นเป็นเวลากี่โมง
ประมาณ6 โมงประมาณ6 โมงเกือบทุ่มเว้ย
ก็คือไม่ได้ดึกมาก
ใช่ เออแต่ว่าตรงนั้นไม่มีใคร
แล้วเรารถรอบข้างไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีคน
มีแต่ฉันคนเดียวเลยเออตอนนั้นอะ
คือคนสัญจรไปมาไม่มี
ใช่ คือนี่ก็แบบ
อืมมันคือทางเปลี่ยวเหรอเปลี่ยว
เปลี่ยวเปลี่ยวนิดนึงใช่ เพราะว่ามันคือตรงนั้นก็แถวแถวบ้านฉันอะภาคเหนืออะ
อ่า
บอกได้ว่าเป็นจังหวัดภาคเหนือแห่งหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในเมืองเออก็จะแบบทางจะเปลี่ยวนิดนึงอะแล้วทีเนี้ยฉันก็แบบ ขับไปแล้วฉันก็งงไว้ตรงสี่แยกไฟแดงเพราะต้องไปซื้อกล้วยต่อไงว่าจะมาทำบุญก็เลยแบบนั่งคิดสักพักหนึ่ง
อ่า ซื้อกล้วยไปใส่บาตรเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ากะว่าจะซื้อกล้วยเสร็จแล้วกลับที่พักที่กุฏิที่ในวัดซึ่งมันเป็นวัดป่าแล้วทีนี้พอซื้อกล้วยเสร็จปุ๊บก็เลยมาคุยกับแม่ชีเว้ย
อ๋อ อ่า
แบบว่าเนี่ยแม่ชีคือเจออย่างนี้นะที่นี่นะ
อ่าฮะ
แล้วแม่ชีก็เลยบอกว่าอะไรรู้ป่ะแก
อ่า
มันช็อกฉันมากเลยเว้ยปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ตรงนั้นจริงเว้ยเมื่อ2-3 วันที่แล้ว
คือเกิดอุบัติเหตุ
ถูกต้องเขาบอกว่าป้าบัวบัวผัดบัวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออเขาชื่อป้าบัวแล้วกันนะ ก็คือเขาบอกว่าเป็นคนวัยกลางคนรูปร่างท้วมๆเหมือนฉันเห็นเลยเพราะฉันอะบรรยายลักษณะรูปร่างการแต่งตัวคือเป๊ะมาก
คือที่เห็นนี่คือมีเห็นเรื่องตอนการแต่งตัวด้วยเหรอ
มีจริงใช่
เขาแต่งตัวประมาณไหน
ก็ใส่ กางเกงสามส่วนสีดำ คือยาวประมาณนี้
คือการแต่งกายคือใช่เลย
ใช่แล้วก็รูปร่างท้วมๆนิดนึงแล้วก็เขาก็แบบใส่เสื้อแขนยาวคล้ายๆทรงจีนแล้วก็แบบว่าสีม่วงแล้วก็มีริ้วสีทองทองแล้วหน้าครีมๆแล้วมัดผมรวบไปข้างหลัง
อื
แล้วอายุอ่ะน่าจะประมาณเรากะได้เลยคือประมาณเกือบ60แล้วทีเนี้ยแม่ชีเขาเลยบอกว่าอ๋อใช่เลยชื่อป้าบัวแล้วกันใช้คำว่าป้าบัวเขามา
ม
รถแฉลบตรงนั้นแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้นเว้ยเมื่อ2-3 วันที่แล้วเพราะว่าแก มักจะทำไมถึงรู้จักแม่ชีก็คือแกมักจะมากินกาแฟที่วัดบ่อย
อ๋อ
มาทำบุญเสร็จก็แวะกินกาแฟก็นั่งคุยกับแม่ชีเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ย เออก็เลยแบบเฮ้ยเป็นเรื่องแรกที่รู้สึกว่าโหแม่งโคตรเรียวเลย แบบว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงนะกับสิ่งที่เราได้เจอมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วปรากฏว่าตอนเช้าใช่ปะฉันก็มีโอกาสขับมอเตอร์ไซค์ผ่านตรงนั้นอีกฉันเห็นกระทงอยู่ข้างทางตรงสามแยกนั้นเลยเว้ยเป็นกระทงสดๆเลยเป็นแบบเหมือนสตองอะสตึงอะเหมือนภาษาเหนืออันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนกับ
อืม อืม เหมือนเอามาแบบเส้นไหว้
คล้ายๆใช่ใช่ที่เป็น
อย่างนี้ใช่ไหม
เอากาบกล้วยมาทำเป็น
อ่านึกออกนึกออก
นั่นแหละเหมือนเป็นเอาไว้บูชาพวกสัมภเวสีอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
เออก็อันใหญ่ๆเลยแล้วก็มีเครื่องเซ่นไหว้อะไรเงี้ยฉันก็เลยโอ้ my god อะไรเงี้ยงั้นน่าจะใช่แล้วแหละแม่ชีเขาก็เลยแนะนำว่าอ๋อถ้างั้นก็เขาน่าจะรู้แหละว่าเรามาทำบุญที่นี่ก็ปฏิบัติธรรมแล้วแผ่เมตตาให้เขาซะอะไรประมาณนี้เรื่องมันก็จบเพียงเท่านี้ เฮ้ย
คือเขาบอกว่าส่วนใหญ่อะคนที่มีเซนส์หรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมทำบุญเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำบุญใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องของกุศล
เป็นไงน่ากลัวไหม อืม ก็ด้วย
เราสามารถที่จะแผ่ให้เขาเพราะว่าเขามาปรากฏตัวให้เห็นเนี่ยเขาอาจจะต้องการที่จะแบบว่า
อืม
ให้เราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้อะไรเงี้ยบางทีเรื่องพวกเนี้ย
อืม
ก็นี่ก็ไม่ได้ถึงกับเชื่อ100%นะแต่ว่าหลายเหตุการณ์มันก็ทำให้เราคิดเป็นเช่นนั้นได้เหมือนกันจากการที่เคยฟังคนอื่นมาหรือแบบ
โอ้ อืมอืม
ตัวเองก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็แบบทำให้รู้สึกว่าเออน่าจะมีอยู่จริงแหละคนที่แบบ
อืม อืมอืม
เฮ้ยแล้วเวลาเราทำบุญเราแผ่เมตตาแล้วมีคนรักอะไรเงี้ยน่าจะมีอยู่จริงคือเขาก็มาพิสูจน์ว่าเออเขามีนะอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่
你说我俩常相依，为何又把我抛弃？你可知道我的心里，心里早已有了你。